มันใช้สี่พี่เอ้ยมันใช้ห้าวาร์ป
เอาเหรอ
เออ
ผมขอโทษพี่ผมมองพี่ผิดไป
โอ้
ระวัง
ระวังครับบอม
อ๋อ
One enemy remaining.
Message sent.
ห้าแทนอ่ะ
Here.
เนี่ยแต่
Wall raised. I have the spike.
Last player standing.
ขอบคุณ Subscriber ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวบีเกิล
บาย
ยินดีต้อนรับครับ sub ใหม่ทอมมี่ไลฟ์ครับขอบคุณ Subscriber ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวบีเกิลครับ
I'm saving.
I'm buying.
ดักตุ๋ยให้ครับ เสียงดาวมหาลัยก็งี้แหละ
Safety's off.
เมื่อวานทนไม่ไหวแกะน้ำพริกกินไปกระปุกหนึ่ง
ขอบคุณ Subscriber ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวบีเกิล
Who trained you?
แอมตัวนะ
โอ้โห แม่งลงมายัด แลม
มีเสียงชักแม็กอะ
One enemy remaining.
เช็คซ้ายอยู่ขวาเช็คขวาอยู่ซ้ายไอ้เหี้ย
โอเมนแม่งเอาเรื่องอยู่ถ้ามันเนียนในสมองเอาลูกซองมาเมื่อกี้
Now I know how annoying my healing
Reloading. Reloading.
เอา A ใช่ไหม
ไปตรงกลาง
ได้ไหมไปลองไปตรงกลางได้ปะ
อ่ะโอเค
You know what to do.
ลองดันนะไปสุด
Down you go. My ult's ready.
แทนพี่บ้าสขอฮิ้วหน่อย
ครับพี่
Healing you.
บีตายตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
อ๋อ
เดี๋ยวคนเดียวอยู่ A แล้วมั้งอันนี้
ไปเข้าไปก่อน
Flawless.
ขอบคุณ Subscriber ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวบี
เอ็นตีเอ็นตี
Let's keep it going.
เกิล
วัดลาลาน่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวบีเกิลครับวัดลาลาน่า มันเหมือนจะถึง สองพันสองร้อย แต่มันก็ถอยหลังกลับมา
เราไม่อยู่คนหนึ่ง
<laughs> อะไรนะมีสติ๊กเกอร์อยากได้พวงสวรรค์
Continue to overwhelm them.
หรือว่าเมนอีกตัวหนึ่ง
มีมีนะมันเสียงเดินไปขวานะ
กลับไปรวมกลับไปรวมกลางนะ ที่ตายสองน่ะ เด็กตัว
One enemy remaining.
เอ้าอยู่บีเหรอ
Yeah.
อ้าวบทจะหมดก็หมดเลย
ส่ง ความคิดถึง
What do they think this is? A backyard scrimmage? Reloaded.
สวัสดีครับแมนคิกห้าห้าห้า
อุ้ยขวาใกล้ ขวาใกล้ โอ้เพื่อนเพื่อน เย็ดแม่ได้ยังไงวะน่ะ
มีมีมีอะไรเอ่ยมาด้วยปะ เฮ้ยบอมอยู่ที่ผมนี่หว่า
เฮ้ยตุยกลางเหรอ ชิบหายแล้ว
On the money.
สลิงพี่
One enemy remaining.
เข้าบี
Walk it off, G.
ตรงหน้าบีเข้า มาเลยพี่ power สี่สิบ
Last player standing.
โอ้ my god ไม่ได้ถือปืน
โอ้โห อยู่ในสโมก
บีดัน
ยิงกันนะ
เยสมีเสียงวู้ด้วย
ข้างบนตัวหนึ่ง
สองตัวพี่ เฮ้ย มึงก็ยังกระโดดลงมานะ โอ้โหอย่างชอบมึงเลยเพื่อน แล้วคนยิงผมไม่ใช่มันนะพี่เอ๋ย โอเมนนะ
โอเค
โอเมนน่าอยู่ในลูกกลมๆ
One enemy remaining.
โอเมนมาอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เกมเล่นเป็นเลย เนี่ย
Thirty seconds left.
มันมันวาร์ปมาหรือยังไง
ให้มันวับมา
คือแม่งยิงผมได้เฉยเลย โอเมนอะ
Out of charges. Satchel out. Satchel out.
ความน่ากลัวของโอเมน เชื่อมันดีไหม ก็ดูทางไหนอยู่อะ
เพื่อนมันข้างล่างอะพี่คอสกับพี่อยู่อะ มันรอคนเดินเข้า site อะเพื่อนเราอะ
โอเค แต่ไวเปอร์ไม่ได้ปาของเลยเป็นไปได้นะ
Triple, baby.
Continue on our path.
เชื่อถือได้เชื่อถือได้
It is righteous.
ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนไอเดือดร้อนเรื่อง drop แล้วมั้งนะพี่เอ๋ยนะ
น้อยมาก
เออได้กันเยอะแล้วอะ
ขอบคุณ subscriber ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว
เตอร์ครับขอบคุณมากครับ
บีเกิล
Thank you bro
ผมไปไหลกลางกัน
เสียงไอ้แทนมันดูไม่เหนื่อยเลยว่ะ
ผมโคตรเหนื่อยเลยนะ
Have at him.
พี่เพิ่งตื่นเนี่ยนะ
คือพี่ทำอะไรมา
เมื่อคืนทำการบ้านนะดิ
Nowhere to run.
ลืมเปิดซาว
ไอโอเมนเอแลม
Last player standing.
ไอ้เหี้ยแล้ว โอ้โห แล้วยิงชิงโดนเพื่อนเราด้วยนะ
หัวหอมอ่ะ onion
เออหัวหอม
Satchel out. Satchel out.
หัวหอม
หัวระเบิด
หัวกระเด็นเลย หัวระเบิด
Remember, stay out of the fire.
Remember
Super high level tactic. Remember that, yeah?
แป๊บนะฮะ เช็คอีเมลแป๊บ
Carrier's down.
One enemy remaining.
That'll work.
พี่มา
<laughs> เสียงมีดแม่งดังพัม
Fun. I'm happy now.
You guys want a truth คืออะไรวะนะ
ผมว่าแม่งนู่นอ่ะแม่งเฟี้ยงออกหน้าต่างไปแล้วเมาส์อ่ะ
เออฝั่งนู้นอันติเต็มไม่ใช้สักคน
A มันดันตลอดเลยวะ
ตัวนี้เดินตัวนี้
เฮ้ย B มันดันตลอด
Open up the sky.
ไปแล้วชิด
For you.
ข้าหัวหอมก็มา อะไรวะนะ
Careful now. Come on, let's go.
One enemy remaining.
ไอ้นี่แม่งอยู่กับผม
There can only be one hero.
ทำไมเราเราช่วงหลังเนี่ยเนี่ยเกมนี้ก็แปลกอีกแล้วพี่มันดูมันดูไม่ตึงอ่ะพี่เอ๋ยเพราะอะไรวะ
Resting.
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
รู้สึกปะ
แพ้บ่อยพี่
ไม่ใช่เวลาของไม่ใช่เวลาตื่นเปล่า
ไอ้เหี้ย ulti ไม่ใช้
มัน
เนี่ย
หรือเปล่าแบบ
ฝั่งตรงข้ามไม่ใช้ ulti สักคนอย่างเงี้ย
streak streak ติดติดๆกันมา แพ้บ่อยๆอะไรเงี้ย
หรือว่าเราอ่ะ เราอ่ะลด
เราลดดิพี่รออะไรอ่ะเมื่อกี้เราก็ชนะมานะ
มันดูแบบเอ่อแปลก
Nowhere to run!
Microphone muted. Microphone activated.
กลางตัวหนึ่งครับ
power B เจ็บ power B เจ็บ มันทอมสัตว์
Last player standing.
โอ้โห หัวเลยเม็ดนี้ โยกเลย
Reloading.
เล่นกลางมั้งอะ
ตึก Phantom เหมือนแบบ first shot มันแม่นสู้ Vandal ไม่ได้วะ
Vandal แม่นกว่าพี่ first shot
ใช่ไหมพี่ก็รู้สึกใช่ไหม
มันยิงไม่ตายพี่หลักๆผมว่ายิงโดนแต่ว่ามันยิงไม่ตายก็ได้
Time for the fire.
มันใส่ทุกอย่าง
นี่มันเคาะไม่โดนอ่ะ
อ้าแตก
ไม่ดาวนะครับไม่ได้อยู่
Our carrier's down.
บอม ไอ้เหี้ย
Thirty seconds left. Last player standing.
Tower two.
Microphone activated.
เชี่ยกำลังจะยิง
Last round before the switch.
Send those creds before we lose them.
ตาบาเทิร์นโปร ไม่ได้โปรหรอกครับเล่นมันมัน
ไหนกันจะมาตัดกัน
เดี๋ยวลุงคุณช่องประมาณเกือบเกือบทุ่มครับเหมือนเดิม ยิงไม่โดนเลยสักกระนัด เหมือนมันสแนปมาแล้วแบบตัวมันไม่ตรง
One enemy remaining.
Wall raised.
Ain't my time.
Do not fight.
Switching sides.
วันนี้มิกมิกกี้หายไปไหนวะ พี่ไอ
ครับเป้
ไอไอมิกหายไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะเป้
ซิมบับเว
Taken down.
แม่งอยากได้จอสามสิบเก้านิ้วอ่ะสี่สิบเก้านิ้ว
My power does not ebb. Ask for aid and you shall receive.
พี อาร์ VALORANT
เชี่ย
พี อาร์ Fighter ใช่ปะ
จอจอของไอ ASUS Strix Strix อะครับผมที่มันเป็นสามเอ็ดต่อเก้าป่ะจำไม่ได้ <coughs> ผมช้าละ
ไม่น่ามาเว้ย
ใช่ ไปละ ทำเป็นล้านยัดลูก
โอ้โหกระสุนหมด เจ็บเจ็บเจ็บ
One enemy remaining. Last player standing.
ลูกขี้ขวาด้วยวะ
แต่มันฟรีซิงค์
Spike planted.
โอเมนแม่งแสบอ่ะมันใช้ skill เบียดวาร์ปขึ้นไปอ่ะ สมมติคนมาจากข้างบนไม่มีทางไม่มีทางระวังขวามืออะ วะ
ไอ้ที่นี่แบบ
toxic จัด
Clutch.
ยาวดิ
Let's keep it going.
เมื่อวานมิกก็มาเดียดแล้วก็
หายาว
เหมือนจู่อ่ะแต่ก็ไม่เล่น ถ้ามาโป๊กช่วยเล่นแต่มาโป๊กก็ นิ่ง
Cut him down to size.
ๆไปละ
โล่งพี่บีแต่ผมไม่รู้กลางมีป่ะนะ
กลางกลางบินโดรนแล้วเมื่อกี้นี้เห็นโดรนอยู่
My ult's ready. Still got it.
One enemy remaining.
บ้านเราอะตัวเนี้ย
Thirty seconds left.
ไปไหนวะ ดูจอก่อนเนี่ย
ไอ้บูลด็อกนี่ต้องซูมใช่ไหม
ถ้าถ้าซูมมันจะ burst นะพี่
tower B พี่อ๋อ
Ten seconds left.
เมื่อกี้เพื่อนเราก็อยู่ tower เฉย
Spike planted.
โอ้โห
จังหวะพอดีพี่ เพื่อนเรามันเดินเลี้ยวเข้าทางบ้านเราอะแล้วไอ้นี่เดินลัดจากกลาง
โอ้
ไม่ toxic จัดเลยเนี่ย
Match point.
ขอขอขอ ปืน
I need a drop.
ลองบูลด็อก
เงียบเหงามากเกมนี้
Open up the sky.
เอเข้าไอบีเข้าแล้วพี่
Come on, let's go. What are you doing?
Last player standing.
แม่งวางข้างบนปะ
ซื้อมาอ่านแชทเดี๋ยว
ใช่ป่ะเสียงไม้อะ
ไม่ชัวร์พี่
ตกดีเว้ย
Spike planted. One enemy remaining.
Sit down.
แม่งวาร์ปกลับ
Careful now.
Clutch. Defenders win.
That's going in a highlight reel for sure. And that's how it gets done.
ถ้าโอเมนไม่ปวดหัววะ